Game outside Game ออกภาค 3 แล้วอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ กลับมาอีกแล้วครับ กับ Game outside Game ภาคที่ 3 นะครับ คำเตือนสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิปนี้เป็นการ spoil เนื้อหาของเกม Game outside Game ภาค 3 นะครับ ผมจะแสดงวิธีการที่ผมใช้เล่นเพื่อผ่านเกมเกมนี้มา ถ้าใครยังอยากจะเล่นอยู่ก็ปิดคลิปแล้วก็ไปเล่นก่อนครับ ถ้าใครแบบสงสัยติดใจอะไรก็มาดูคลิปนี้กันครับ สิ่งที่คุณต้องใช้ในการเล่น Game outside Game ภาคนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตัวเกมครับ แต่ไม่ใช่แค่อันเดียวครับ 2 ครับ แล้วก็ใช้ backend ครับ และสิ่งสุดท้ายครับ ใช้ Postman ในการคุยกับ backend ครับ โอเค เดี๋ยวเรื่องเทคนิคด้านหลังการส่งข้อมูลเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากนี้นะครับ โอเค เราเริ่มกันก่อนเลย ผมจะให้จอด้านซ้ายมือนะครับ เป็นคน host เกม โอเค เริ่มเกมใหม่ นี้เราจะเจอโจทย์ข้อแรกก็คือให้ทำการส่งข้อมูลจาก Postman ไปหา Backend นะครับ โดยให้ไปที่ IP ของเราแล้วก็พอร์ต 3,000 นะครับ ซึ่ง Postman นะครับก็คือเครื่องมือที่นักพัฒนานะครับใช้ในการทดสอบการส่ง Request กันอยู่แล้วครับ โดยหลักการของเกมนี้ก็คือเกมนี้ครับจะมี Backend ที่เชื่อมต่อกับเกมอยู่ครับ เวลาเราส่ง Request ไปหา Backend เนี่ยครับ Backend จะประมวลผล Request ของเรา เช่นเราส่ง Password ไป มันก็จะประมวลผล Password เรา แล้วก็ไปสั่งงานเกมครับว่าจะให้เปิดประตูหรือเปล่า งั้นมาที่ข้อแรกกันเลยครับ Password ก็คือใส่ Password ของห้องที่นี่ โอเคครับ ใส่ Password กัน โอเค ไปอันต่อไป อันนี้เราจะต้องกรอกตัวเลขให้ทัน ซึ่งผมจะใช้วิธีการก็คือ <laughs> ผมจะกดเลข 10 แฟกไว้เลย แล้วผมก็รอให้มันได้ 10 แฟกแล้วค่อยมากด โอเค 10 แฟกคือ 3,628,800 ก็รอครับ จริงๆ ใครมีเทคนิคดีกว่านี้ก็ <laughs> เชิญครับ ผมยังไม่ได้ ตอนแรกผมทำแบบซุยๆไป โอ้ทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ย 16 แฟก 10 แฟกแล้วครับ โอเคครับ ไปห้องต่อไปครับ คำใบ้ของห้องนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า regular แล้วก็คำว่านั่นเป็น expression ที่ดี จาก 2 คำใบ้นี้ครับทำให้เรารู้ว่าจริงๆ โจทย์ข้อนี้ก็คือ regular expression ครับ ซึ่ง regular expression เนี่ยครับก็ส่วนใหญ่จะใช้ในการตัดคำหรือค้นหาคำบางอย่างครับ และทีนี้เราก็จะมีคำใบ้เป็น expression มาให้เราแล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือคำจะอยู่ใน observer pattern.txt แล้วก็ยังมีคำว่า case แล้วก็อูดก็คือ camel หรือ camel case ด้วย และสุดท้ายก็คือเอาแค่ตัวอักษรที่ไม่เข้าเงื่อนไข โอเค เราไปดูไฟล์กัน อันนี้จะเป็นไฟล์ observer pattern ที่เป็นคำใบ้นะครับ ที่เราก็ทำการ copy ข้อมูลข้างในนี้มาครับ จากนั้นมาที่เว็บ lexexr ครับ .com แล้วก็เอาข้อมูลเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยครับ โอเค ทีนี้จะขาดตรงนี้ก็คือ expression แล้วก็เอา expression ที่เป็นคำใบ้เมื่อกี้มาใส่ดูครับ โอเค ใส่เข้าไปครับ จากนั้นครับเรากด replace แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นช่องว่าง space bar ก็ได้ครับ พอเรารวมกันจะได้เป็นคำว่า subscribe to Techcast ครับ แต่อีกคำใบ้หนึ่งของเราก็คือ camel case ด้วย นั่นหมายถึงเราต้องใช้คำว่า subscribe to Techcast แบบ camel case โอเคครับ ไปก่อกันครับ โอเค ทีนี้เราต้อง summon หมายเลข2เราออกมาละ หมายเลข2ก็จะไปจอยในห้องนะครับ โดย IP ก็คือ localhost ครับ ที่พอร์ต 74 ตัว จากนั้นเมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีประตูเปิดขึ้นมานิดหนึ่ง เราต้องส่งคำตอบนี้ไปอีกครั้งหนึ่งครับ จะเห็นครับว่าประตูเปิดแล้ว นี่เราเข้าไปครับ พอทีนี้โจทย์ก็คือเราต้องกดเลข2เลขให้ส่งเลขเข้าไปให้ทันครับ อย่างเลขต่อมาคือ 24 ครับ ก็กด 24 เข้าไป นี่มันก็จะออกมาแล้ว เราก็เดินเข้าไปครับ โอเค คำใบ้ต่อไปก็คือ อยู่ A ซะนาน อยากหาทางไป Z ให้ไวสุดจังเลย ซึ่งอัลกอริทึมที่เราจะใช้นะครับก็คืออัลกอริทึม shortest path ครับ ก็คือเป็นเส้นทางเดินที่จะใช้ระยะทางน้อยที่สุดครับ หากดูเผินๆ ALEZ ดูจะใกล้สุดใช่ไหมครับ เพราะว่าใช้ระยะแค่ 15 แต่ถ้าเรามองดีๆครับ ไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยครับ เราจะได้ว่า ALGOREZ เนี่ยครับ จะใช้แค่ 14 ครับ ซึ่งสั้นที่สุดครับ นั่นหมายถึง เราจะได้ answer ว่า algo easy นั่นเอง และนี่ก็คือสิ่งใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในภาคนี้ครับ บันได โอเค เราเริ่มที่ห้องนี้กันก่อนละกัน password ห้องนี้ให้ตอบที่ห้องขวาสุด แล้วก็มีโจทย์ให้มา ซึ่งไอ้โจทย์เนี่ยครับ ไม่ต้องคิดครับ ใช้คำใบ้นี้ครับ password ห้องนี้ให้ตอบที่ห้องขวาสุด นั่นแหละครับ ที่ห้องขวาสุด โอเค กลับมาที่ตรงนี้ ในทำนองเดียวกันครับ ที่ห้องซ้ายสุดครับ พิมพ์ผิด เปิดแล้วที่ แต่ว่าเราต้องไปแก้อันกลางด้วยครับ เช่นเดียวกันครับ ที่ห้องกลางครับ โอเค เดี๋ยวเราจะดูห้องกลางก่อนแล้วกัน ห้องกลางถามว่าบ้าน 12 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ราคากี่บาท ใส่เลขจำนวนเต็มโดยไม่ต้องมีคอมมา อันนี้เราได้ว่า บ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ราคา 20 ล้าน บ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ราคา 5 ล้าน บ้าน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ราคา 12 ล้าน โอเค แล้วทีนี้คำใบ้สุดท้ายล่ะ ใช้ถอยหลังเชิงเส้น normal equation แล้วก็หลังจากห้องนี้ ทุกห้องก็จะใช้ password เดียวกัน โอเค ทีนี้จากคำใบ้เหล่านี้ เราจะได้ว่าเราจะต้องเขียนสมการเชิงเส้นของราคาบ้านขึ้นมาครับ โดยมีตัวแปร 2 ตัวแปร ก็คือตัวแปรห้องนอนแล้วก็ตัวแปรห้องน้ำ อย่าไปคิดสมการ 2 ตัวแปรนะครับ เพราะว่ามันจะตัดส่วนที่เป็น intercept หรือส่วนที่เป็นจุดตัดแกนออกไป ซึ่งมันจะทำให้โจทย์ข้อนี้มันผิดครับ โอเค ทีนี้ก็ไปที่ Excel ครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาใช่ไหมครับ เราก็เอาข้อมูลมาใส่ครับ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้ว สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Excel คล่องจัดๆหรือมี Add-in เยอะๆ เราจะต้องไปติดตั้ง Add-in เพิ่มครับ โดยทำตามนี้เลยครับ หลังจากเราติดตั้ง add-in เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดใช้ add-in นั่นเลยครับ เลือกเป็น regression แล้วก็เลือกค่า y แล้วก็เลือกค่า x แบบคุมหลายอันเลยครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้วว่าแต่ละตัวแปรเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไง มีค่าคงที่อะไร เราลองกลับไปเช็คดูครับ โดยการเขียนสมการขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัวแปร2นี้ จะเห็นว่าเนี่ยครับ ค่าเท่ากับที่เราได้มาตอนแรกเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองใส่เป็น 12 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ก็จะได้ออกมาราคา 81 ล้านบาทครับ เราก็ใส่เลยครับ อันนี้จะได้คำใบ้ว่าปลอมคือ 0 จริงคือ 1 แล้วก็รหัสเป็นเลขฐาน 10 ด้วย โอเค ทีนี้เราเหลือคำใบ้ห้องกลาง เราต้องเดินกลับไปห้องกลาง โอเค ทีนี้เราก็ใส่รหัสอีกรอบหนึ่งครับ จะได้คำใบ้อีกอันหนึ่งก็คือข้อมูล ซึ่งจริงๆข้อมูลพวกนี้ครับ เราจะต้องทำการ classification ครับ ก็คือเราจะดูว่าฟีเจอร์หรือข้อมูลต่างๆเนี่ย ส่วนประกอบต่างๆของดอกไม้เนี่ย อันไหนบ้างที่มีความสำคัญในการจำแนกว่าเป็นดอกปลอมหรือดอกจริง แต่ว่าถ้าเราดูคร่าวๆเราจะเห็นว่าแค่กลีบดอกกว้างกว่า1นะครับ เราก็นับเป็นดอกปลอมแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กลีบดอกน้อยกว่า1เราก็นับว่าเป็นดอกจริง นี้กลับมาดูที่ตารางครับ เราจะได้ว่ามันเป็นดอกจริง ดอกปลอม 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 ดอกจริง แล้วก็ดอกปลอม แล้วก็ดอกจริง 1นะครับ ผมว่ามันเป็นปลอมครับ และจากอีกคำใบ้ครับ เราจะได้ว่าดอกปลอมคือ0 แล้วก็ดอกจริงคือ1ครับ ฉะนั้นมันก็จะเรียงมาเป็น 1 0 0 0 1 0 1 ครับ ซึ่งมันเป็นเลขฐาน2ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็นเลขฐาน10 ก็จะได้69ครับ แล้วก็ตอบ69ไปเลยครับ เราจะเจอคำใบ้ว่าเป็นสมการเส้นตรง แล้วก็เจอคำใบ้ว่า อันนี้น่าจะเป็น password ทีนี้ก็เหลือคำใบ้กลางใช่ไหมครับ เราก็ต้องกลับไปดูที่คำใบ้กลาง เป็นแมปที่ลึกลับซับซ้อนครับ ส่ง password ไปอีกรอบครับ โอเค เราจะเห็นจุดมากมายเลยครับ เราจะเอาจุดพวกนี้ครับไปพอต เมื่อเราพอตแล้วครับ เราจะได้ค่า a กับค่า b ออกมาดังนี้ครับ แล้วเราก็เอาค่า ab มาใส่ตามสมการนี้เลยครับ จะได้ว่า คำตอบก็คือ 3.31 ครับ ห้องสุดท้ายแล้ว โอเค ผมคิดว่าผมคงไม่ต้องไปดูคำใบ้ อีกครั้งแล้วใช่ไหม ไม่ต้องไปปลดอีกห้องละ โอเค นี้อาจจะเจอโฟลเดอร์ level 8 โอเคครับ ไปดูโฟลเดอร์ level 8 กัน ใน level 8 นะครับ มี QR code อันหนึ่ง ซึ่งเป็น QR code ที่ชื่อชวนให้สแกนมากครับ ทีนี้พอเราสแกนแล้วก็จะได้ออกมาเป็น YouTube อันนี้ครับ ผมขอไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ โอเค สิ่งที่คลิปวิดีโอนี้สอนก็คือ การซ่อนไฟล์ลงไปในรูปภาพครับ นั่นหมายถึงรูปภาพนี้ครับ ก็น่าจะมีอะไรอยู่ด้านในครับ ขั้นตอนก็คือเราจะทำการ copy ไฟล์นี้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งอันครับ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนนามสกุลมันจาก .png เป็น .zip ครับ แล้วเราก็เปิดมันครับ จะเห็นโฟลเดอร์ go to the moon ลองเข้าไปอ่านครับ This room is too easy, right? เอาไปกรอกเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็เข้าไป คำใบ้ต่อไปก็คือ password มี 6 ตัวอักษร ใช้แค่ตัวอักษร A B D I J K M O เท่านั้น สรุปก็คือเขาจะให้เราทำการ brute force ยิงเข้าไปที่ localhost ต่อ 3000 ทับ answers นี่แหละครับ โอเค เราไปเขียนโค้ด Python ในการ brute force กัน อันนี้เป็นโค้ด Python ที่ผมเขียนขึ้นนะครับ ก็คือเราจะทำการ สร้าง password ขึ้นมาโดยการ for loop เข้าไปใน word list ทีละตัวครับ แล้วก็จับมาเรียงกัน จากนั้นเราก็ส่งข้อมูลไปที่ localhost หรือก็คือ 127.0.0.1 ที่พอร์ต 3000 แล้วก็ใน root answer เนี่ยครับ โอเคครับ ทดลองกันเลย ก็จะเสียงบรูดดูดูดูนิดนึง กำลังส่ง request ไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่ามีอันหนึ่งเปิดแล้ว แปลว่ามีสักอันหนึ่งถูกครับ แต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอันไหน ตอนแรกก็เขียนไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อความรวดเร็ว ก็แค่ for loop ไปอย่างเดียวพอ แค่ request อย่างเดียว คุณจะปวดหัวหลังจากผ่านห้องนี้ และนี่ก็คือห้องสุดท้ายครับ เบื้องหลังประตูนี้จะมีทั้งทรัพย์สมบัติ เงินทอง ชื่อเสียง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ Techcast รวมไว้ด้านหลังประตูนี้ครับ ซึ่งประตูนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ password ครับ นี่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ Techcast รวมไว้ ความภาคภูมิใจ <laughs> อิ่มใจจริงๆครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้นะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าเนื้อหามันดีก็ฝากกด Subscribe ไว้ให้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย